สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะกูดก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งสวยงามที่ธรรมชาตินั้นได้สร้างสรรค์ไว้ให้กับเรานะคะ นั่นก็คือไข่มุกน้ำจืดค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงไข่มุกนะคะ สาวๆอย่างเราก็ต้องนึกถึงสิ่งของสวยงามอย่างสร้อยคอต่างหูกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไข่มุกมีประโยชน์มากกว่านั้นค่ะ แม้กระทั่งในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกตั้งแต่เรื่องของการเพาะเลี้ยงไข่มุกชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของไข่มุกที่มีกับผิวของสาวๆนั่นเองค่ะ และที่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีการเพาะเลี้ยงไข่มุกน้ำจืดกันค่ะ เดี๋ยวกูจะพาไปดูนะคะว่าน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกูก็มาจากกรุงเทพเลยค่ะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหอยมุกน้ำจืดค่ะ เขาแตกต่างจากไข่มุกน้ำเค็มยังไงอะคะ
อ่าหอยมุกน้ำจืดกับมุกน้ำเค็มเนี่ยมันจะเป็นหอยที่ต่างชนิดกันเลยค่ะ
อ๋อคือคนละคนละสายพันธุ์เหมือนปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มใช่ไหมคะอืม
คนละ ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่าก็สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ของมุกทะเลก็จะเป็นตัวที่เขาไปสร้างมุกทะเล
อืมค่ะ
ส่วนของเราเนี่ยเราก็ใช้สายพันธุ์ที่เขามีถิ่นอาศัยอยู่ในน้ำจืดที่จะมาสร้างเป็นไข่มุกน้ำจืดมันจะมีขั้นตอนในการผลิตเพื่อให้ได้ไข่มุก
อืม
จะต้องมีเทคนิคนิดหน่อยค่ะ
อืม เหรอคะ
อืม
งั้นมีมีพอจะให้กูดไปดูไหมคะ
มีค่ะ วันนี้เรามีให้ชมเดี๋ยวตามไปดูค่ะ
ไปดูกันดีกว่าค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นเทคนิควิธีการในการผลิตไข่มุกน้ำจืด จะต้องผ่านขั้นตอนเหล่านี้ โดยเราจะมีหอยอยู่สองตัว ตัวหนึ่งจะเป็นตัวให้เนื้อเยื่อ ซึ่งหอยพวกนี้เนี่ยเราจะได้จากการเลี้ยงของที่ศูนย์
เขาเขายังไม่ตายใช่ไหมคะ
อายุประมาณสองปี ตอนนี้ยังค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องผ่า เพราะว่าเราจะต้องใช้เนื้อเยื่อตัวนี้เพื่อนำมาใส่ให้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อค่ะ
อันนี้เราจะต้องตัดกล้ามเนื้อยึดฝาเพื่อเปิดฝาก่อน ทั้งหมดจะเป็นขั้นตอนของที่ศูนย์ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เลี้ยงตัวลูกอ่อนจนกระทั่งมาเป็นตัวที่ปลูกถ่ายเนื้อเยื่อได้
ตั้งแต่ตัวขนาดไหนอะคะ
ตัวเขาจะสองร้อยไมครอนค่ะ ตัวเล็กมาก
อุ๊ยมันก็เล็กกว่ามิลหนึ่งอีกนี่สิคะโอ
ค่ะใช่ ตัวเล็กๆมากๆเลย
้ อันนี้คือเนื้อเยื่อ
อ่านี่เนื้อเยื่อส่วนที่เราจะใช้งาน
อ๋อค่ะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมีขั้นตอนการทำความสะอาด แล้วก็ตัดแต่งเนื้อเยื่อเพื่อนำมาใช้ในการปลูกถ่าย แล้วก็จะใช้เฉพาะเนื้อเยื่อส่วนเดิมที่ติดฝาที่เราจะนำมาใช้
อ๋ออันเล็กๆ
แล้วก็จะตัดเป็นชิ้นๆ
ใช่ไหมคะ
หนึ่งชิ้นเนี่ยเราจะเป็นผลิตไข่มุกได้หนึ่งเม็ด เขาจะฝังไปในระหว่างสองชั้นเมื่อกี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ต้องอยู่ระหว่างชั้นเนื้อเยื่อห้ามทะลุหลัง
ระหว่างนั้นเลย อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ถ้าทะลุหลังก็จะกลายเป็นมุกติดเปลือก อันนี้หลังจากที่เราปลูกถ่ายเนื้อเยื่อเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
หอยตัวนี้ก็คือมีชิ้นเนื้อเยื่ออยู่แล้วข้างใน เราจะนำหอยตัวนี้เนี่ยไปใส่ตะกร้าแขวนเลี้ยง
อ๋อ
อีกสองปี
อ๋อหลังจากนั้นสองปีเราก็จะมาเจอกับหอยที่มีไข่มุกอยู่ข้างในแบบนี้แล้วใช่ไหมคะพี่อ้อม
ถูกต้องค่ะ
โอ้สองปีตัวใหญ่ขึ้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเห็นแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้อุ๊ยใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่ไง
อืม
นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดคือ อ่า เมื่อกี้เนื้อเยื่อที่เราปลูกถ่ายเข้าไป และในตำแหน่งนั้นเขาก็จะสร้างเป็นตัวไข่มุก กดให้ตัวเนื้อเยื่อมัน
อืมให้มันหายก่อนใช่ไหมคะ
หายโอเค แล้วก็ถึงจะดึงเม็ดขึ้นมาได้
อืมยากมากเลยค่ะ
<laughs>
ได้แล้วค่ะอย่าดูถูกความสามารถนะคะ อ๋อนี่ที่บอกว่ามีหลายสีใช่ไหมคะมีทั้งสีชมพูมีสีขาวด้วยวันนี้สนุกเลยค่ะพี่อ้อมได้มาทั้งดูวิธีการเลี้ยงได้มาแกะไข่มุกออกมาสนุกมากๆเลยค่ะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
และจากที่กูนะคะได้ไปศึกษาค้นคว้ามาค่ะก็พบว่าตามตำรับยาของจีนนั้นผงไข่มุกเป็นยาอายุวัฒนะค่ะบำรุงอวัยวะภายในไม่ว่าจะเป็นสมองตับหัวใจนะคะแล้วก็มีแคลเซียมสูงมากทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะแต่ที่ดีไปกว่านั้นนะคะโดยเฉพาะสำหรับผิวของเราค่ะก็เป็นเพราะว่าไข่มุกนั้นมีกรด amino acid ถึง สิบแปด ชนิดด้วยกันค่ะสามารถเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ค่ะและก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของเราได้ด้วยล่ะค่ะ และสำหรับครีมบำรุงผิวนั้นนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นราชินีหรือจักรพรรดินีที่ไหนก็สามารถสัมผัสความมหัศจรรย์ของครีมไข่มุกได้แล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มีครีมบำรุงผิวต่างๆมีการนำไข่มุกมาใช้เป็นส่วนผสมกันมากขึ้นซึ่งเมื่อใช้เป็นประจำจะช่วยลดริ้วรอยด่างดำที่เกิดจากสิวกระฝ้าทำให้ผิวขาวกระจ่างใสกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนผิวของเราก็จะเต่งตึงช่วยลดริ้วรอยของกาลเวลานอกจากนี้ยังกระชับรูขุมขนลดรอยแผลเป็นและไข่มุกก็ยังเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจึงไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองสาวๆคนไหนอยากมีผิวขาวใสเป็นประกายแบบไข่มุกแล้วล่ะก็ลองหามาใช้ดูนะคะ ไข่มุกวัตถุดิบจากธรรมชาติที่สร้างความสวยงามให้กับผู้หญิงมาหลายร้อยหลายพันปีนะคะวันนี้คุณผู้ชมเองก็สามารถสัมผัสได้ในรูปแบบของครีมไข่มุกค่ะและวันนี้ต้องขอขอบคุณมาร์คอัพที่มาส่งต่อความสวยให้กับผู้หญิงและพาพวกเรามาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของไข่มุกกันค่ะส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจก็ต้องติดตามชม